HILL ASEAN เผยผลวิจัยหนึ่งทศวรรษครอบครัวไทยสร้างเอกลักษณ์ใหม่ The Weaving Family สายใยครอบครัวแบบผสมผสาน สถาบันวิจัยความเป็นอยู่ฮาคูโฮโดอาเซียน หรือ HILL ASEAN เผยผลวิจัยครอบครัวอาเซียนในเวทีอาเซียนเซคัตสึชาฟอรัม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงเทพ หนึ่งทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลง สร้างเอกลักษณ์ของครอบครัวยุคใหม่ ที่ผสมผสานมุมมองครอบครัวแบบใหม่กับสายใยแบบดั้งเดิม โอกาสทางการตลาดสำหรับทุกเจเนอเรชัน ณ โรงละครอักษรา King Power ค่ะ
ครับอยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้หน่อย
ค่ะ ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่มีเอ่อมีคนมาดูมีคนมาร่วมงานนะคะ ก็เกือบเต็มฮอลล์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจ หรือว่าการวางแผนกลยุทธ์สำหรับครอบครัวไทยในปัจจุบันค่ะ
อยากให้พูดถึงหัวข้อที่เสวนาในวันนี้นะครับ
ค่ะก็วันนี้เราพูดคุยกันถึงครอบครัวอาเซียนแล้วก็ครอบครัวไทยนะคะ ที่เปลี่ยนไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ก็เราใช้การเปรียบเทียบข้อเอ่อปัจจุบันนะคะกับ สิบ ปีที่ตอนที่เราเริ่มต้นก่อตั้ง HILL ASEAN เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Connected Family นะคะ สิบ ปีผ่านไปค่ะปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็น The Weaving Family ซึ่งเรามองว่ามันมีคุณค่าที่เป็นคุณค่าใหม่แล้วก็คุณค่าเก่า เราจะเห็นว่าเอ่อมีการเคารพใน individuality หรือตัวตนของทุกคนเพิ่มมากขึ้นนะคะ การแชร์ข้อมูลต่างๆภายในบ้านเนี่ยก็เป็นไปอย่าง flexible มากขึ้น แล้วก็สำหรับครอบครัวไทยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างเช่น expression ของกตัญญูที่มีการเปลี่ยนไปนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยมากขึ้นค่ะ
เรื่องกิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างครับ
อะไรนะ
กิจกรรมของวันนี้ครับมีอะไรบ้าง
อ๋อ กิจกรรมของวันนี้ก็จะเป็นสัมมนานะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ ส่วนก็จะเป็นทั้งเอ่อส่วนของ ASEAN Family นะคะ ส่วนของไทย Family แล้วเราก็มีการแนะนำกลยุทธ์ทางการตลาด และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการสัมมนาในเรื่องของ Digital Solution ที่ทาง Hakuhodo Group Thailand เนี่ยสามารถที่จะ offer ให้กับลูกค้าได้ค่ะ
เป้าเป้าหมายหรือความคาดหวังอะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เราก็อยากจะคาดหวังว่าหนึ่งเลยก็คือหวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะเป็นงานวิจัยที่มีประโยชน์กับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของครอบครัวว่า ถึงแม้ว่าความสำคัญของครอบครัวจะเหมือนเดิม เรารู้สึกกตัญญูกับพ่อแม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า expression หรือ definition เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยค่ะ แล้วก็ถ้าแบรนด์สามารถเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราสามารถสร้าง communication หรือกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจผู้บริโภคได้มากขึ้นค่ะ
อ่าอย่างอันนี้เป็นครอบครัวของอาอาเซียนใช่ไหมครับมันแตกต่างจากอ่าที่อื่นยังไง
คือในครั้งนี้ค่ะเราเปรียบเทียบครอบครัวอาเซียนแล้วก็ครอบครัวจากญี่ปุ่นอะนะคะเพราะเรามี database ที่เทียบกับญี่ปุ่นได้เราก็จะเห็นว่าความต้องการที่จะอยู่ร่วมกันเอ่อ compromise หรือว่าพึ่งพากันอย่างเงี้ยค่ะคือมีสูงกว่าทางคนญี่ปุ่น แล้วก็ยังอยากที่จะเอ่อ support กันไปไปเรื่อยๆ แบบนี้ โดยเฉพาะอย่างของคนไทยเนี่ยเราก็เห็นความเข้มข้นในเรื่องของความกตัญญูนะคะ ซึ่งเป็นความต้องการที่จะอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเต็มใจค่ะด้วยความเอ่อไม่ว่าจะอาจจะเศรษฐกิจฝืดเคืองอะไรอย่างงี้เนาะแต่เราก็ยังอยากที่จะดูแลพ่อแม่แต่ว่าวิธีในการทำก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงค่ะ
อ่าแล้วผลนะครับที่แบบว่ามันเป็นยังไงบ้างครับกับผลที่เราวิจัย
ก็สำหรับความกตัญญูนะคะ เราบอกว่าเเราเห็น shift ใน สาม ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เลยจากความที่เราจะโฟกัสที่มูลค่าเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นเรื่องของ experience มากขึ้นนะคะ หรือในเชิงที่เป็นการทุ่มสุดตัวเลยเนี่ยเราก็เห็น shift ว่าอาจจะมี alternative หรือว่าเลือกในสิ่งที่เราทำได้ด้วยการใช้พวกเทคโนโลยีหรือว่าดิจิทัลเข้ามาช่วย แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของการออบอกให้ทำนะคะ เป็นการทำให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ เหล่านี้เป็นการ shift ของกตัญญูที่ความตั้งใจยังเหมือนเดิมแต่วิธีอาจจะเปลี่ยนไปค่ะ
ครับและกิจกรรมครั้งต่อไปครับจะมีไหม
ก็ในทุกๆปีอะค่ะที่ผ่านมาเราก็มีการจัดงานฟอรัมโดยที่มีวิจัยแตกต่างกันในแต่ละปีนะคะ ตอนนี้ยังยังไม่ได้ฟันธงว่าจะเป็น topic อะไรค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกท่านติดตามกัน แล้วก็ถ้าเราทราบแล้วเนี่ยเราจะรีบแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบเลยนะคะ
สุดท้ายช่วยฝากขององค์กรนิดนึงครับ
ค่ะก็ยังไงอยากให้ทุกท่านนะคะติดตามกิจกรรมแล้วก็ผลวิจัยของทาง HILL ASEAN นะคะ ก็เรามี Facebook นะคะ HILL ASEAN แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะคะ hill asean dot com ยังไงก็เข้าไปติดตามกันได้ค่ะ
โอเคครับขอบ